นี่เราจะมาอธิบาย Lamborghini นะครับผมตัวนี้นะครับผม ความใหญ่ก็ นะครับประมาณนี้ครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้มันจะดูแม็กนะครับดูแม็กรายละเอียดแม็กนะครับผมแล้วรายละเอียด รอบคันนะครับผม เกี่ยวกับกระจกนะครับแล้วก็กระจกจะมีความยืดหยุ่นครับอ๋อครับมันจะไม่หักนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์คือนี่ครับเปิดประตูหน้า นะครับ เปิดได้เปิดฝากระโปรงหลังได้นะครับผม ห้องเครื่องนะครับแล้วก็ห้องผู้โดยสาร ครับ ประมาณนี้ครับ ครับใน หนึ่งคันก็เดี๋ยวดูนะครับผมในคัน จะมี ช่องอะแดปเตอร์นะครับผมอะแดปเตอร์เอาไว้ชาร์จไฟได้นะครับผม เรามาดูที่รีโมทกันมากนะครับผมตัวรีโมทนะครับผมจะเป็นลักษณะคันโยกนะครับผมโยกหน้าเดินหน้าโยกถอยหลังถอยหลังนะครับซ้ายขวานะครับตัวนี้ที่เป็นไกนี่เป็นตัวเบรกนะครับผมตัวเบรกนะครับ มีเสาอากาศนะครับคันโยกก็สวยงามครับเอาไว้ โยกเล่นบังคับนะครับผมตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสาธิต การบังคับนะครับผม โยกไปข้างหน้านะครับผมโยกไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เบรกถอยหลังถอยหลังได้นะครับถอยหลังก็จะมีไฟถอยหลังครับ ครับนี่ยังผมยังไม่ค่อยคล่องนะครับผมยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับอันนี้นะครับโยกมาโยกคือเลี้ยวนะครับผมถอยหลังมาก่อนครับ ถอยหลังแล้วก็เบรกคือถ้ากำกงไกนะครับผมรถมันก็จะหยุดทำงานนะครับประมาณนี้นะครับ ถอยหลังแล้วก็เลี้ยว นี่ครับผม เราจะดูลักษณะ เดินหน้าจะมีไฟนะครับผม ไฟค่อนข้างที่สว่างมากนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับค่อนข้างที่สว่างถอยหลังก็ได้นะครับ นี่ครับถอยหลังครับ นี่ครับ ดู นี่ฮะประมาณเนี้ย เดี๋ยวสักครู่นะ สอบการบังคับนะครับผม เดินหน้านะครับเดินหน้า มันมีไฟนะครับ ไฟครับถอยหลัง เดินหน้าเลี้ยว นี่ครับผม นี่ครับผม แล้วถอยหลังครับถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ผมก็ยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ถอยหลังมีไฟนะครับผมถอยหลังก็มีไฟนะครับแล้ว ค่อนข้างที่จะวิ่งนะครับผมยังสับสนในการบังคับนะครับยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นี่ครับพอกดปุ๊บนี่ครับ ถอยหลังได้ครับ นี่ครับถอยหลัง พอกดไกลเนี่ยรถจะหยุดทำงานครับนี่ครับมาหยุดทำงานครับกดไกล เนี่ยปล่อยแล้วมันจะทำงานแบบเนี่ยมาฮะถ้าถอยหลังครับถอยหลัง นี่ครับชนเลยครับ เดินหน้า กดไกลปล่อยเนี่ยนะครับประมาณเนี้ยแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวนะประมาณเนี้ย เนี่ยครับแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวนี่มันเนี่ยโอเคมา ผมก็เริ่มจะเก่งแล้วนะประมาณนี้ครับมันดิฟได้นะครับผมอ๋อ อยู่ที่เราครับการขับครับ อ๋อชนหน่อยครับชนหน่อยชนหน่อยครับยังไม่ค่อย ค่อนข้างที่จะวิ่งนะครับผมแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่มัน ขรุขระหน่อยนะครับผมก็จะวิ่งดีกว่านี้ครับนี่พื้นมันลื่นนะครับ ครับ ไฟค่อนข้างที่สว่างครับผมดูนะครับการขับเขาเนี้ยเริ่มชินแล้วครับผมนะครับ อ๋อครับเป็นไง นี่ครับโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ขับค่อนข้างที่มันนะครับผม <laughs> ดอกยางก็ เยอะนะครับผมแล้วก็นิ่มครับโอเคครับสนใจติดต่อได้ครับ 0896918967 นะครับผมขวัญครับ